สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Channel Aor Easy Crochet นะจ๊ะ
สำหรับอุปกรณ์ที่พี่อ้อใช้ในการสาธิตคลิปนี้นะ พี่อ้อใช้ไหมพรม ตัวนี้เป็นของ Eagle นะจ๊ะ เป็นตัวนี้ เป็น Eagle นะ ขนาดสี่พาย แล้วก็เข็มโครเชต์ที่ใช้ พี่อ้อใช้ สี่ทับศูนย์ หรือ สองจุดห้า มิล ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับพี่ๆน้องๆทุกท่านเองนะจ๊ะ ว่าจะใช้ประเภทของไหม เป็นไหมชนิดไหน แล้วก็ปรับเข็มโครเชต์ให้เข้ากับชิ้นงานนะ ลายนี้ไม่ยากนะ ดูตามแล้วก็ถักตามไปช้าๆนะจ๊ะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปตัดต่อนะ ดูไม่ทันก็กดหยุดก่อน แล้วก็กดย้อนกลับมาดูใหม่ได้นะจ๊ะ สำหรับพี่ๆน้องๆท่านใหม่ๆหลายๆท่าน หลังจากเข้ามาดูคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์แล้วก็ชอบ รบกวนช่วยกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆเราด้วยนะจ๊ะ ที่สำคัญกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาพี่อ้อลงคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวพวกเราจะได้เห็นคลิปใหม่ๆพร้อมๆกัน โซ่ที่พี่อ้อจะใช้สาธิต พี่อ้อจะใช้ประมาณ สามสิบห้า โซ่นะได้จำนวนโซ่ตามที่เราต้องการแล้วนะจ๊ะ นับมาโซ่หลักที่สอง ดึงไหมผ่านออกมาแบบนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สอง สี่ หก เจ็ด ห่วงที่อยู่บนมือเราจะมีทั้งหมดเจ็ดห่วงด้วยกัน หลังจากนั้นเราก็จะดึงไหมผ่านมาครั้งละสองห่วง ต่อไปแถวที่สอง สอดเข้าไปด้านหลังของ ห่วงแบบนี้นะจ๊ะแล้วก็ดึงไหมออกมา นับเป็นสองห่วงนะ สาม สี่ ห้า หก สอง สี่ หก เหลืออีกหนึ่งห่วง เกี่ยวมาที่โซ่หลักนี้นะ ได้ทั้งหมดเจ็ด เราก็ดึงไหมผ่านมาครั้งละสอง ก็จะได้ แถวที่สอง ต่อไปแถวที่สามก็จะถักเหมือนเดิมนะเหมือนแถวที่แถวที่สอง ส่วนหลักที่เจ็ด มาที่โซ่ แบบนี้นะแล้วก็ดึงมา ดึงไหมผ่านมา ทีละสองห่วง ได้สามแถวแล้วเราจะถักอีกสองแถวเหมือนเดิมแบบนี้นะ สาม สี่ ห้า หก หลักที่เจ็ด แบบนี้นะ แล้วก็ ดึงไหมผ่านมาครั้งละสองห่วง ได้ห้าแถวแล้ว เรามาเก็บริมในแถวที่ห้ากันนะ โดยการเลื่อนห่วง เลื่อนห่วงทุกหลักนะจ๊ะ เหลืออีกหนึ่งหลักนะ ก็คือหลักสุดท้ายหลักที่เจ็ด ลงมาที่โซ่ตรงนี้นะ แล้วก็เลื่อนห่วงออกมาแบบนี้เลยจ้ะ เราก็จะได้หนึ่งลาย ต่อไปลายที่สอง พี่อ้อจะสาธิตทั้งหมดสามลายนะ ต่อไปช่วงลายที่สอง หนึ่ง แบบนี้นะจ๊ะ สามห่วงแล้วนะ สี่ ห้า หก เจ็ด เราจะมีห่วงที่อยู่ในเข็มทั้งหมด เจ็ดห่วง หลังจากนั้นเราก็จะดึงไหมผ่านมาครั้งละสองห่วงแบบนี้นะ พี่อ้อก็จะพยายามถักช้าๆนะ เผื่อพี่ๆน้องๆท่านใหม่ๆหลายๆท่านที่เพิ่งเข้ามาดูแล้วสนใจอยากจะลองถักดู ก็จะได้ถักง่ายๆนะ แถวแรกแล้วนะจ๊ะ ต่อไปแถวที่สองเหมือนเดิมนะ สอดเข็มเข้าไปใต้ห่วงดึงออกมาหลักที่เจ็ด มาที่โซ่เลยนะจ๊ะ เราก็ดึงออกมา เราก็จะได้สองช่วงลายแบบนี้นะแถวสุดท้ายนะจ๊ะ คือแถวที่ห้า เราก็เก็บริมนะ โดยการเลื่อนห่วงหลักที่เจ็ดนะ เลื่อนมาที่โซ่นะจ๊ะ เราก็จะได้ สามลายแบบนี้นะจ๊ะ สำหรับลายสุดท้ายนี้นะเราก็จะ เลื่อนห่วงออกมาเลย แล้วก็ ตัดไหมเลยนะจ๊ะ ปล่อยไว้แบบนี้ก่อนนะ ต่อไปเราจะมาสลับสีกันนะ พี่อ้อจะใช้สีเหลือง เราจะขึ้นต้นในหลักแรก แล้วก็ เริ่มถักห่วง ถักทับปลายไหมไปสักหนึ่งห่วงนะ สามสี่ ห้า หก แบบนี้แล้วนะจ๊ะหลักที่เจ็ด หลังจากนั้น ดึงไหมผ่านออกมาครั้งละสอง แถวแรก ถักต่ออีกสี่แถว ถักเหมือนเดิมทุกอย่างนะ ได้สีเหลืองหนึ่งลายต่อไป เราจะถักต่อ ช่วงนี้ เดี๋ยวพี่อ้อจะถักแถวแรกและหลังจากนั้น ก็ลองถักต่อกันดูนะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ดึงไหมผ่านออกมา พี่อ้อถักมาห้าแถวแล้วนะจ๊ะ แล้วเราก็มาเก็บริมกันของแถว ที่ห้านะโดยการเลื่อนห่วง ห่วงที่เจ็ด หรือหลักที่เจ็ดนั่นเอง ปลายไหมเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บในภายหลังได้หลังจากเราเสร็จชิ้นงานแล้วนะ ต่อไปเราจะใช้สีแดง ถักโซ่หก โซ่หกแล้วเราก็ ดึงมาเป็นห่วงนะ นับเป็นสอง สาม สี่ ห้า หก ได้ทั้งหมดหกแล้ว หลักที่เจ็ด หรือดึงไหมผ่านออกมาครั้งละสองห่วง แถวแรก ต่อไปแถวที่สอง เหมือนเดิมจ้ะ เดี๋ยวเราจะถักต่อนะ อีกสองช่วงลายก็คือช่วงนี้กับช่วงนี้ก็คือถักวนมา ซึ่งลายในส่วนนี้จะตรงกับสีเขียว สามแล้วนะ สี่ ห้า หก เจ็ด ดึงไหมผ่านออกมา ครั้งละสองห่วง เหมือนที่เราถักผ่านมาปกตินะ แถวแรก ต่อไปแถวที่สอง หกแล้วนะจ๊ะ ห่วงที่เจ็ดเราจะถักแบบนี้นะ แล้วก็ปลดไหมออกมา หรือดึงไหมผ่านออกมานั่นเอง ได้สองแถว ต่อไปแถวที่สาม ห้าแล้วนะ หก สามแล้วนะ เหลืออีกสองแถว แถวที่สี่ ถักเหมือนเดิมนะจ๊ะ หก ในส่วนโซ่สุดท้ายหลักที่เจ็ดถ้าเราถักลำบากเราก็ใช้เข็มโครเชต์ด้ามอื่นนำร่องไปก่อนนะ ว่าจะได้ถักง่ายๆ ไม่เสียเวลา เหลืออีกหนึ่งแถว แถวที่ห้านะ ดึงไหมผ่านออกมาครั้งละสองห่วง ก็เก็บริมแถวที่ห้า ด้วยการเลื่อนห่วง แล้วก็ตัดไหมออก เราก็จะได้แบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาถักริมกันนะ เก็บขอบริมตรงนี้ ปิดชิ้นงานนะ สำหรับต้นแบบที่พี่อ้อ เก็บไปแล้วหนึ่งด้านก็คือฝั่งนี้นะ หนึ่ง สอง สาม เก็บไว้สามช่วง เดี๋ยวพี่อ้อจะมาสาธิตวิธีการเก็บ ช่วงนี้ พี่อ้อต้องเปลี่ยนเข็มนะจ๊ะ เพราะว่าขนาดของต้นแบบเนี่ยพี่อ้อใช้เข็ม ตัวนี้เบอร์สาม ใช้ทิวลิปสีทองเบอร์สาม ดังนั้นก็ต้องเปลี่ยนขนาดของเข็มด้วยนะ ต่อตรงหลักนี้นะ เราต่อหลักนี้แล้วนะ เราก็จะเริ่ม ห่วงตรงนี้นะจ๊ะ ขึ้นมาแบบนี้นะ สอง สาม สี่ ห้า หก ห่วงที่เจ็ด แล้วเราก็ดึงไหมผ่านออกมาครั้งละสองห่วง เหมือนเดิม แถวแรก แต่ว่าเวลาเหลือสามห่วงสุดท้ายแบบนี้เราจะดึงมาเลย ต่อไปแถวที่สอง แถวที่สอง เราจะนับมาหนึ่ง สอง สาม ห่วงที่สามตรงนี้นะ นับสอง สาม สี่ ห้า ห้าแล้วนะจ๊ะ หลักที่หก ลงไปเลยแบบนี้นะ แล้วก็ปลดออกมาครั้งละสองเหมือนเดิม พอเหลือสาม ปลดออกมาแบบนี้ ต่อนะจ๊ะ หนึ่ง สอง มาหลักที่สาม หรือมาห่วงที่สามนั่นเอง นับสอง สาม สี่ ห้า ปลดออกมาหนึ่ง สอง ต่อจ้า จำนวนหลักจะลดลงเรื่อยๆนะ สอง สาม ได้หนึ่งช่วงแบบนี้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาต่อ อีกสองช่วงคือช่วงนี้และช่วงนี้นะ ห่วงที่สอง ห่วงที่สาม ห่วงที่สี่ ห่วงที่ห้า ห่วงที่หก ห่วงที่เจ็ดเรามาที่สีเหลือง แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ปลดออกมา ครั้งละสองห่วง พอเหลือสามแบบนี้เราก็จะปลดทั้งหมดเลย จำนวนห่วงของเขาก็จะลดลงเรื่อยๆนะ ตรงนี้เรามาในห่วงที่สาม สังเกตหนึ่ง สอง สาม ข้ามมาห่วงนี้ นับสอง สาม สี่ ห้า จำนวนห่วงจะเหลือทั้งหมดหก แล้วก็ดึงไหมผ่านออกมาแบบนี้นะจ๊ะ เหลือสาม ปลดออกมาหมดเลย ต่อนะ มา ห่วงที่สาม นับสอง สาม สี่ แถวนี้จะเหลือห้า ปลดออกมาสอง สอง แล้วก็สามหลักสุดท้าย หรือสามห่วงสุดท้าย ต่อห่วงที่สาม นับสอง สาม สี่ มาห่วงที่สาม สอง ลงหลักนี้นะ ก็จะเหลือสาม ปลดออกมาหมดเลย แล้วก็ เลื่อนห่วงออกมา หนึ่งครั้ง ลายที่สองก็จะได้แบบนี้ เราถักมาสองช่วงแล้วนะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นช่วงสุดท้ายนะ ช่วงที่สาม เลื่อนห่วงออกมาก่อนแบบนี้นะจ๊ะ เสร็จแล้วก็ นับสอง ดึงออกมาสาม สี่ ห้า หก หลักที่เจ็ดที่สีเขียวนะ แล้วก็ดึงไหมผ่านออกมาครั้งละสองห่วง พอเหลือสาม ปลดออกมาเลย แล้วเราก็จะนับมาหนึ่ง สอง ห่วงที่สาม สอง สาม สี่ ห้า หก จะเหลือทั้งห่วงในมืออยู่หก ปลดออกมาสามแบบนี้นะจ๊ะ สอง สาม สี่ ห้า จะเหลืออยู่ห้าห่วงนะจ๊ะ แล้วก็ปลดออกมา แถวต่อไป แถวนี้จะเหลืออยู่สี่ จะเหลืออยู่สี่ห่วงนะ แถวต่อไป เหลือสาม ก็ปลดออกมาหมดเลย แล้วก็เลื่อนห่วงออกมา แบบนี้นะ จบชิ้นงาน เราก็จะได้วิธีการ ปิดช่วงลายแบบนี้นะจ๊ะ หรือใครจะเรียกว่าเก็บริมอะไรก็ได้แล้วแต่นะ ชิ้นงานที่ได้ก็จะออกมาประมาณนี้นะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า พี่ๆน้องๆลองนำไปถักแล้วก็นำไปปรับใช้กับชิ้นงานที่พี่ๆน้องๆต้องการดูนะ ลองไปถักเป็นผ้าพันคอหรือว่าผ้าห่มให้เด็กๆไว้ใช้ช่วงหน้าหนาวนะ พี่อ้อขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะจ๊ะ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะ แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะจ๊ะ สวัสดีจ้า